ป๊อบกินน้ำแล้วล่ะไป
แล้วแล้ว
มานี่ดู
ไม่หยังมีหยังล่ะ
ยากในน้ำคอกไก่มึงสามสี่มื้อแล้วเมื่อยเมื่อยมาอุ้มจักบาทดู
บ่บ่บ่นี่นี่นี่
อุ้มแหน่เร็วเร็วเร็วมาอุ้มเนาะโอ้ย
บ่ อย่ามาจับนี่เนี่ยเอ้ย
เฮ้ยมีหยังนี่
หืม
บู๊ยขี้ตา
มันหยัง
เว้ยเป็นซุปตาเป็นแมวซุปตาสิมามีขี้ตาบ่ได้บ่ได้บ่ได้ต้องเช็ดออก
เอ้ย เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยมันหยังกันน่ะ
ต้องเช็ดออก
หนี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 อย่าเอามาหนี
เสร็จแป๊บเดียว
อย่าเอามาเออเออเออ
มานี่ดูอึ๊บ
เออหนีเออ
มานี่อึ๊บ
โอ้โอ้ยอย่าเอาอันนี้เซ็ตนี่อย่าเอาอันนี้เซ็ตเอ้ยเอาเอาบ่ได้นี่บ่นี่อย่าเอานี่อย่าเฮ็ดโอ้ย
โอ้ย อืม อืม โอ้ย เบิ่ง
อย่าเอ้ยแม่อยู่ไสเอาแนวเซ็ตมาให้เราดูแล้วเจอกระดาษทิชชู่เช็ดดิ
เอาอันนี้ป่ะป๊า
อะไรเนี่ย
แนวเช็ดขี้ตาแมวเอ้ยอย่ามาหาเอากระดาษเช็ดทั่วทีบทั่วแดนแล้วแม่ล่ะ
โอ้มันเป็นกระดาษเปียกตัวนี่
ก็แม่นั่นตัวเอ้ยบ่รู้เรื่องอะไรเจ้านี่
โอ้ใส่กระดาษธรรมดาบ่ได้บ่เพิ่นซุปตามานี่มานี่มานี่
เอ้ยเอ้ยค่อยๆเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดเด้อเฮ้อ
เอามา
จับดีๆ
เดี๋ยวอันนี้เสร็จติมักอันนี้ติเออเอาสั่นเออออกดีเว้ย บุ้ยบุ้ยบุ้ยเกลี้ยงปุยลุยเลยบัดนี้บุ้ย
เช็ดค่อยๆเฮ็ดมือเบาๆแหม
ก็บ่ได้เฮ็ดแฮงเด้ล่ะ
แม่นมือคนหรือพวกตักดินเดี๋ยวนี้โอ้ยคือเฮ็ดแฮงแท้
เว้าคักเนาะไคแน่บัดนี้โอ้ยมาขี้ตาแตกเหือบเต็มอยู่มันสิเป็นตาเบิ่งบ่
แล้วล่ะไปดูดิ
แล้วแล้วตัวโอ้หน้าตาดีเด้ล่ะเนาะ
แล้วแล้วก็ฟ้าวๆแหน่
ฟ้าวไปไสให้อุ้มแหน่
ฟ้าวนวดอันแหม
บุ้ย นวดเนี่ย
อืมแม่น
โอ้คือสิคักแท้
โอ้ยสิมาอุ้มฟรีๆได้จั่งใดเนาะ
อุ้มซื่อๆก็บ่ได้เนาะต้องให้นวดให้พร้อมโอ้ยบักแมวเทวดาเอ้ย เอานอนดีๆพู้นมึงมือเพิ่นเฮ็ดสะงอกอยู่ <laughs> คือสิฟินเนาะ
เฮ็ดค่อยๆ
โอ้ยเอา
เฮ็ดดีๆพอแล้วพอแล้วพอพอ
พอไปบัดนี้ อีกจักหน่อยเนาะ
พอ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 
เดี๋ยวแถมให้อีกหน่อยนึง
พอแล้วห้วยเอ้ยเนาะ
เอาๆๆโอ้ย
บอกให้พ่อกับพ่อไปยังเดี๋ยวนี้ว่าบ่รู้เรื่อง
เฮ้ยกำลังม่วนเนาะ